สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะอีฟก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะคะมาแนะนำแล้วก็มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าแดดเนี่ยมันแรงมากๆไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหรืออากาศหนาวนะคะของประเทศไทยเนี่ยถือว่าแดดแรงมากๆต่อให้อากาศจะเย็นลงขนาดไหนเนี่ยต้องสังเกตดูนะคะว่าก็ยังมีแดดอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจเด็ดขาดเลยนะคะวันนี้เนี่ยอีฟมีกันแดดอีกหนึ่งตัวนะคะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะเมื่อเราเนี่ยขัดผิวทาผิวแล้วเนี่ยผิวขาวเนียนกระจ่างใสแล้วเนี่ยเราก็ต้องปกป้องถูกต้องไหมคะและวันนี้นะคะอีฟมีกันแดดที่นี่มาแนะนำค่ะตัวนี้นะคะเป็น the Elf สีขาวนะคะตัวนี้นะต้องบอกว่ามีค่า SPF 50 PA บวกๆนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยป้องกัน UVA UVB ด้วยนะแล้วก็ต้องบอกว่าช่วยทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นไม่เหนียวนะคะเกลี่ยง่ายซึมไวและที่สำคัญทาแล้วขาวเลยทุกคนค่ะคำว่าทาแล้วขาวเลยเนี่ยมีอยู่หลาย step นะบางอันเนี่ยทาแล้วขาวเลยแต่ดูวอกดูพอกนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าขาวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะขาวอย่างเป็นธรรมชาติเลยทาแล้วขาวขึ้น 1-2 ระดับนะคะแล้วก็โดนเหงื่อเนี่ยไม่ไหลไม่ย้อยนะคะไม่ซึมคือดีมากๆนะคะอ่ะทาแล้ว เมื่อกี้นี้บีบแล้วมันไหลออกมานะเดี๋ยวลองเต็มๆก่อนอ่ะนี่นะคะเนื้อครีมเป็นสีขาวเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะอ่ะเกลี่ย ปึ๊บ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะไม่ติดขนนะจ๊ะไม่ติดขนไม่ติดเบาะนะคะไม่วอกขาวอย่างเป็นธรรมชาติดูเลยเห็นไหมใสขึ้นนะคะข้างที่ไม่ทาเนี่ยจะออกเป็นผิวเหลืองๆแต่ฝั่งที่ทาเนี่ยดูสิคะ ออกเป็นขาวขึ้นเลยนะคะต้องบอกแล้วดูใสเห็นเส้นเลือดนะเห็นเส้นเลือดไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเอาลง Facebook เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่ามันจะเห็นเส้นเลือดไหมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกันแดดของ the Elf สีขาวนะคือตอนนี้อีฟก็ใช้ตัวนี้อยู่นะคะต้องบอกว่าครีมแต่ละตัวที่เอามารีวิวเนี่ยคืออีฟก็ใช้จริงนะคะคือที่ร้านเนี่ยเราขายผลิตภัณฑ์หลายตัวก็จริงแต่ว่าอีฟก็จะ test สินค้าให้กับลูกค้าด้วยเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าถามอีฟก็จะได้ตอบข้อมูลลูกค้าถูกนะคะอีฟก็จะใช้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะถ้าอันไหนที่มันแบบเอ้ยมันดีว่ะมันเลิศอีฟก็จะเลือกมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ the Elf นะคะสีขาวนะจ๊ะตามจริงเขาขายคู่กันกับเจล the Elf สีแดงนะคะแต่วันนี้ชอบ love มากสำหรับกันแดดนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ